สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจ ทุกท่าน ผู้เข้ามาชมช่อง ลุงคอฟฟี่ เลขเด็ดอาจารย์ดัง นะครับ วันนี้ก็มาดู สรุปเลขโค้งสุดท้าย นะครับ ว่า เลขไหนที่จะมีความเป็นไปได้ นะครับ ก่อนดู คลิป ก็ดูคำเตือนก่อนนะครับ ครับ เรามาดู ชุด2ตัวบนล่างก่อนนะครับที่ทำจากสูตรครับ มี 10หน้าครั้งที่1บวก2ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่1คงที่นะครับ4 4 4บวก4เป็น8นะครับ8บวก8เป็น16เอา6ตั้งนะครับ บวกเพิ่ม1แต้มเป็น7นะครับผม ส่วนสูตรที่2ก็ แสนบวกหน่วยหน้า2ครั้ง คงที่นะครับ8บวก8เป็น8บวก8 9 9บวก8นะครับ9บวก8แสนบวกหน่วยหน้าครั้งที่2 9บวก8 9บวก8เป็น17บวกอีก1ครั้งเป็น25 25ใส่5ตั้งนะครับ บวกเพิ่ม1แต้มเป็น6บวกเพิ่ม1แต้มเป็น7เอามาจัดคู่ได้6 5 6 6 6 7 7 5 7 6 7 7มาได้ทั้งบนและล่างนะครับผม มาทั้งบนทั้งล่างครับ ดูครับเลขไหนที่พอจะโดนใจถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แล้วก็มาดู สรุปเลข โค้งสุดท้ายนะครับ สรุปเลขโค้งสุดท้าย มี16กุมภา64บนล่างนะครับ มี56 57 50 86 85 80 92 96 93นะครับ เน้นคือ56 96และ86นะครับ บนล่าง ระวัง50ที่เป็น งวดนี้ที่เป็นเลขแรงมากครับ5005วิ่งขาด6กับ0นะครับ แล้วก็มาดูว่า สรุปเลขโค้งสุดท้ายที่ชนกับ2ตัวร่างบน มีเลขอะไรบ้างครับ มีเลข5 5 6 6 5ที่ชน แล้วก็5665ที่ชน นะครับ5665 5665ชนอยู่5665ครับผม แล้วก็ จะมาชน สรุปแล้วชน56ครับ เพราะฉะนั้น56ก็ ระวังนะครับ56ที่ชนอยู่1หางครับ5665และเลขที่ ลุงคอฟฟี่ได้วนไว้คือ น่าจัดครับ56 57 86และ96แต่เน้นสุดคือ56 96และ86นะครับระวัง แล้วก็มาดู สรุปเลขโค้งสุดท้ายที่ งวดที่1กุมภาเข้าไปเต็มๆนะครับเลขด่วน นะครับ0414บนล่างนะครับเฉพาะเลขด่วน ก็ น่าจัดครับถ้าชอบก็ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ0414เน้นเลขด่วน งวดที่แล้ว จัดไป7929ก็มา79ครับออก97เต็มๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็ ขอจบไว้แต่แค่นี้ก่อนนะครับถ้ามี คลิปอะไรใหม่ๆหรือเลขด่วนอะไรเข้ามาก็จะมา จัด ลงคลิปให้ชมกันนะครับ เลขไหนที่ถูกใจโดนใจก็ รีบ หาซื้อได้เลยนะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ลุงคอฟฟี่ด้วยนะครับอย่าลืมครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ฉลองตรุษจีนครับสวัสดีครับผม